ใจเย็นๆเดี๋ยวเราจัดก่อน เดี๋ยวจัดแถวก่อนอะตอมหนูอยู่ไหนล่ะคะ นึกออกไหมลูกอะตอมเอ้ย อะตอมจะนึกออกแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองเห็นพี่อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน ขึ้นมาอีกสักกระดานดีไหมเนี่ยมันไกลไปปะ มาขึ้นมาอีกหน่อยมา ถึงตื้อ ขึ้นมาอีกหน่อยขึ้นมาไอ้หนู ขึ้นไหมนะออมสินขึ้นไหม อีคิวขึ้นไหมหน่อย เอาผู้ไขเทีย ขึ้นมาอีกหน่อยมันจะได้ หนูแถวไหนลูก คิด ไปขึ้น ไม่เป็นไรรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ใจเย็นๆชุดนี้ต้อง อะไรแบบนี้เรียกอะไรแบบเนี้ย ตอนนั้นคุณดูแล้ว แค่จัดแถวก็น่ารักแล้วอ่ะคิดดูเลย แค่จัดแถวเองนะเนี่ยเด็กป.1ก็น่ารักนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยยังไม่เต้นเลยเนี่ย แค่จัดแถวอย่างเดียวก็น่ารักแล้ว เห็นไหมโอ้โห
เด็กๆคะขนมหวานอร่อยอร่อยที่มาซื้อเลยนะคะพิซซ่าอร่อยอร่อยมาเลยค่ะ กัน10 บาท รังไข่แปลงร่าง10 บาทวันนี้ลดราคาหมดลูกมาเลยค่ะมาเลยค่ะ10
เดี๋ยว
บาทค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงของชั้นประถมปีที่1/5นะคะเราก็จะมีพิธีกรประจำชั้นเรียนด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวริพัฒน์ อุปเดชและเพื่อนเพื่อนชั้นประถมศึกษาปีที่1/5 จะมาแสดงในชุดโอมือถือครับ
อมมาลึกคึกขือ อมมาลึกคึกขือ พร้อมไหมลูกป.1/5พร้อมไหมยัง เฮ้ยได้ยินเสียงผู้ปกครองบอกด้วยพร้อมแล้วอ่ะเอาพร้อมก็พร้อมนะเชิญเลยค่ะ ลืมบอกเดี๋ยวก่อนประกาศลืมคุณครูจำชั้นนะคุณครูนภาพรสมานศิลป์เป็นหัวหน้าระดับชั้นกับคุณครูที่วางมีมากผู้ฝึกซ้อมการแสดงนะคะอย่าลืมเพี้ยน ครับขอเสียงปรบมือให้เด็กชั้นประถมปีที่5/1/5ด้วยนะคะโอ้เยี่ยมมากๆเลยเหนื่อยเลยโอ้โห หันไปด้านซ้ายค่อยๆเดินลงบันไดเนาะพี่ๆอย่าบังน้องนะลูกอย่าวิ่งนะลูกเดี๋ยวตกบันไดเรามีผ้าคลุมดิเดี๋ยวผ้ามันไปเกี่ยวกับบันไดนะ ระหว่างที่รอป.